สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรต้นไม้หายากและไม้มงคลพี่น้อง ผู้ที่ ตาบ่ดีนะครับสายตาฝ้าฟาง เป็น ตามองบ่ชัดเจน เป็นโรคบอดตาเป็นโรคตาบอดกลางคืนพี่น้อง นะครับ สมุนไพรตัวนี้ซอยได้พี่น้อง สมุนไพรตัวนี้ก็คือ ต้นชะพลู นะครับหรือ ใบชะพลูพี่น้อง นะครับเรามีชื่ออื่นหลายชื่อพี่น้อง ผักพลูนก นะครับ พลูลิง ปูลิง ปูลิงนกนะครับผักปูนาผักแค ภาษาอีสานเอิ่นผักอีเลิดนะพี่น้องผักนางเลิดผักอีเลิด นะครับ ชาพลูนะครับภาคกลาง นะครับ นมวา พี่น้องทางใต้เพิ่นเอิ้นนะครับเป็นพืชล้มลุกมีอายุหลายปีพี่น้อง ขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อหรือชำกิ่ง นะครับมีการกระจายพันธุ์ใน ทั่วทุกภาคของ เมืองไทยเฮา นี่ บ้าวกะโป๋ก็มาปลูกไว้ นะครับถอนเหง้าขึ้นมาแล้วก็ ปักลงไปในดินปลูกง่ายพี่น้อง นะครับเจริญเติบโตได้ดีในทุกที่นะครับดินที่มีความชื้นสูงใกล้ๆหมองน้ำนั่นสิพี่น้อง ใกล้ๆร่องน้ำ พบตามข้างทางตามร่องน้ำตามที่รกร้างว่างเปล่าตามที่สวน นะครับ และที่ต่างๆ นะครับ ใบมีลักษณะเป็นแบบนี้พี่น้อง เป็นใบเดี่ยว เป็นใบเดียว นะครับออกเวียนไปเรื่อย นะครับ เป็นสันเป็นสันเป็นสันนี่ ลักษณะลำต้นสีเขียวนะพี่น้อง กำลังกระจายพันธุ์นี่พี่น้องเกิดหน่ออ่อนแถวสาย ข้างใน นั่นพี่น้อง เราหมักแบบนี้มองชื้นๆแบบนี้ ตามร่องน้ำร่องน้ำทิ้งน้ำเสีย แบบลักษณะใบเป็นรูปหัวใจ แบบนี้พี่น้อง ปลายแหลมเบี้ยว นะครับโคนเว้ารูปหัวใจรูปใบโพธิ์มีลักษณะคล้ายๆพลูกินหมากพี่น้องแต่ว่าใบป้อมกว่า ลักษณะ ผิว ของใบนี่สีเขียวเข้มเป็นมัน ท้องใบอาจสีอ่อนกว่าแล้วก็มีเส้นใยชัดเจนพี่น้อง เส้นใยก็สิประมาณ7 เส้น ลักษณะดอกนะครับดอกเราสิเป็นกลวยหน่อยๆพี่น้องเป็นช่อ ดอกออกดอกเป็นช่อนะครับช่อ ลักษณะคล้ายๆแคปซูล เดี๋ยวจะขึ้นรูปดอกให้เบิ่งพี่น้องยังสิชัดเจนนะครับ สรรพคุณทางยาพี่น้องหลังจากที่เบิ่งต้นเบิ่งใบเบิ่ง ส่วนต่างๆแล้วก็เบิ่งสรรพคุณทางยานะ สรรพคุณทางยานะครับใบ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ต่างๆใบมีรสเผ็ดร้อนนะครับช่วยทำให้เจริญอาหาร ใบชะพูนะมีเบต้าแคโรทีนนะครับในปริมาณมากช่วยบำรุงและรักษาดวงตานะครับช่วย ในการมองเห็นป้องกันโรคตาบอดกลางคืน แก้ตาฝ้าฟางพี่น้อง นี่คือคุณสมบัติเอกของเราเลย ใบยังช่วยยับยั้งเซลล์ มะเร็ง นะครับยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งทุกชนิด ทั้งต้นช่วยรักษา โรคเบาหวานด้วยการใช้ใบชะพูสดทั้งต้น7 กรัมนะครับต้ม ล้างให้สะอาด ต้มน้ำพอท่วมยานะครับดื่ม เป็นชาพี่น้อง ทั้งต้น ยังช่วยขับเสมหะในทรวงอกนะครับ แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่น นี่คือสรรพคุณทางยาของเราแล้วเราก็มี สรรพคุณใน การรักษาโรคต่างๆหลายๆพี่น้องเกี่ยวกับเบาหวานเกี่ยว ลดน้ำตาลในเลือด ช่วยเจริญอาหารนะครับช่วย ยับยั้งและการกระจายพันธุ์ของเซลล์มะเร็งสิ แล้วก็มีอีกหลายข้อ นี่คือ ประโยชน์และสรรพคุณทางยาของใบชะพู หรือผักอีเลิศบ้านเฮาพี่น้อง พี่น้องชอบวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กะโป๋ Channel กดกระดิ่งนำเพื่อท่านที่บ่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับในคลิปต่อไป คลิปนี้ อำลาพาจากพี่น้องโดยภาพของ ใบชะพูหรือผักอีเลิศนะครับหนุ่มกะโป๋ บ่าวกะโป๋ทีมงานกะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม